ที่ห้องประชุมโรงเรียนศรีเทพประชาสรรค์อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์กิ่งกาชาดอำเภอศรีเทพโดยนายสาชัยจำประสิทธิ์สกุลนายอำเภอศรีเทพและคณะกรรมการกิ่งกาชาดร่วมกับแพทย์และพยาบาลโรงพยาบาลวิเชียรบุรีออกรับบริจาคโลหิตกับนักเรียนและบุคลากรของโรงเรียนศรีเทพประชาสรรค์นำโดยผู้อำนวยการอุบลพันธ์บุญนาคและคณะครูนำนักเรียนจำนวน52คนมาบริจาคโลหิตได้โลหิต 18,200 ซีซีเพื่อไว้ช่วยเหลือผู้ป่วยปกติผู้ป่วยฉุกเฉินและสำรองเลือดไว้ให้มากที่สุดป้องกันไม่ให้มีการขาดแคลนเลือดในการรักษาผู้ป่วยกรณีต่างๆ